เราว่าซ้ำเรือว่าข้างเรือจริงหรือว่าแค่แค่พื้นเออ
สวัสดีค่ะตุ้ยนุ้ยสวัสดีค่ะก่อน
โชว์หน่อยใช่เรียกว่าไง
<laughs>
เนี่ยเป็นกันเรื่องเออ
ก็อยากให้แม่แม่เห็นเนาะวันนี้ก็มาฝึกควานใหม่กันนะคะก็
ตู้ตู้ เออสกันเนี่ยแน่นครั้งตบกันเนี่ยเออ
สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะก็มาพบกับช่องน้องพูนทรัพย์นะคะ
เนี่ยเรายุบเบียดยุ่ง อันนี้ไม่เบ็ดกลองให้มันตีกับแม่นเนี่ย
ก็เรามาดูควานใหม่นะคะตาน้อยกำลังฝึกควานใหม่
เนี่ย
ให้เป็นนะคะ
ตีกับแม่นครับอันนี้สกันเนี่ย
เป็นวันแรกที่จะได้จับแน่นอน
แน่กลอสกันเนี่ยล็อกทุบเลย
สอนตั้งแต่กระบวนการแรกนะคะ
อันนี้สกันเลยอ้วกลอยคือสกันตู้
โอ้ย
สกันไหน อะไรแล้วเนี่ย ล็อกนี่ เออในกัน ในยูโรบนเดือนอะไรพวกเรือนี่ คือตู้ยีลักตู้ก็เรียกดู
วันนี้มาเจอควานใหม่นะคะ นางก็ได้อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พอก็ยอมลงแล้วก็อะไร ก็ยอม
ฝึกไว้ลูกก็ได้น้องกีตาร์นะคะ
อ๋อ เออ
กับครูฝึกตาน้อยมาช่วยฝึกให้นะคะ ถ้าได้กีตาร์จับแล้วทุกวันก็แม่ควานก็จะสบายนะคะ พูนทรัพย์ก็สบายไปด้วยได้ควาน
เออ
แน่นอนเลยค่ะ
เอา ติดด้วยเอาไป เออมาใส่จุดบนปลายนึง
โอ้สวยแล้ว ตัวดำแล้วตุ้ยนุ้ย
ตอ ตอเลยข้างๆก็
สบายเลย
ใครใส่ก็ต่ออะไรกันเนี่ยใครอยู่ที่ต่อ
หาแปรงมาถู
เออคอยเป็นค่อยไปแหล้ว
ค่อยเป็นค่อยไปแล้วตาน้อยว่านะคะ
มือตีก่อน
ตาน้อยมาฝึกให้ทุกวัน
อ๋อ
ก็จะได้เป็นเร็วๆเลย
มัดเฮ้ยที่นี่ทุกมัดไอ้ทำนี่ เปื่อนมัดเฮ้ย
ฝึกไว้ลูกชินนะคะ ช่วงนี้ก็ปิดเทอมแล้วนะคะ
ที่ แต่มันมัด
น้องกีตาร์ก็จะได้เป็นควานตัวจริงละ
เอาแล้วเราบอกจ้องไปอยู่แต่อ้อมแต่เราไปทุกกันเรียนนั่นเอา
หนูก็จะดื้อนะตุ้ยนุ้ย ให้พี่พาไปเดินเล่นบ่อยๆ
เดี๋ยวจะยกขาให้ลงไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอานี่เอา
<laughs> เดินสักรอบหน่อยสิต้า
เอาได้เอา นี่
ฝึกไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ
อันนี้กระติกยิงด้วย
ให้นางได้ชิน
เออรีบตัวไป เอา ตัวไปอันเจ้าอันว่ากระติกยิงด้วยติดด้วยแน่นๆเออยิงเฮ้ย เอา กันบอลจี้เขย่ายิงปั๊บ เอา พวกแม่เจ้าก็ พวกกระติก
ได้เดินแล้วตุ้ยนุ้ย เออนั่นเดิน
เอาติดยิงเอา เออ ติดยิงกันติดยิงกันแน่เออ
เออ ชินแล้วเว้ย มับยินอีกเออนี่ได้เดินออกมาเล่นแค่นี้ก็ดีแล้วนี่
เออจ้ากระจ้าจีละ กระจ้ากระจ้าจีละก็เรา
สบายชิวๆ อืม
ก็แน่น่ะดิ่งไว้นะเฮ้ยมันจะหันตั้มมาจริง
ฝึก อืม
จะตามจะหันตั้มบ่หันตั้มไว้ก็ไปวื้นว่าจริง
อืม
จริงไงซอจ้าซอจ้าอ๋อติดยิงด้วยเออ
เอาแล้วจะเดินไปไหนนี่ จะเดินอะไรเนี่ยเวลาจริงไงต้องซัดไอ้ดิ้งหุดไว้น่ะนี่เวลา
ร้อยเกาะยังนั่นทึดเออติดยิงกันตู้กติดกันด้วยเออเอา
ฮัดชิน
รวมซ่อมหมดปฏิพันธ์เบียร์ครับด้วย
ไปแล้วตุ้ยนุ้ยวันนี้เป็นวันรีแลกซ์ของสาวตุ้ยนุ้ยนะคะ เออเดินพาเดินกิน เดินริมหญ้า <laughs>
เออไปเลยไปน้อย
ฮะ อืม เชียนธนัทเออนั่นแหละทรงขี่ ทรงคืออยู่
มันคือเฮ้ยมันหัวเราะ
<laughs> ทรงทรงคืออยู่ แต่ว่าบทจะคือบ่
ก็สัปดาห์ไพวันเนอะ
<laughs> วันนี้เราก็เดินออกไปทุ่งนากันนะคะ แม่ๆค่ะ ไปสูดบรรยากาศสดชื่นให้ตุ้ยนุ้ยกันค่ะ ไพวันไปด้วยไหมไพวันมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็ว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  เร็วมา มาเร็ว ชวนน้องไพวันกันนะคะ ยืนมองใหญ่เลย <laughs> ไปะ อะไรนะ เอาจีแล้วบอกกันอยู่หน่อย
เออมา
ฮะ
ลบวันนะบนลบแล้ว
นบุญแล้ว ลบแล้วเนี่ย
เออก็ลบมาเนาะจีเนี้ยมา
อืม อืม ไป ได้นิดเดียวแค่นี้นะ กลับซะแล้ว
นี่ ให้ยกไหน
เออ
มา มามา มา
เออแต่หมุดกะไหนก็เกาะดูอะ
มา เฮ้ยจะน่าเออเฮ้ย เฮ้ยรับอยู่บ่อยมาเนาะไปวะ
ได้เดินชะแวบชะแวบนิดเดียวก็โอเคแล้วนะคะ สาวปุงปุยสาวพูนทรัพย์นะคะ ยังไงช่วยกันกดติดตามกดกำลังใจให้พูนทรัพย์กันด้วยนะคะ กับน้องกีตาร์ควานใหม่ของเรานะคะ ได้เดินวันละนิดวันละหน่อย เราก็จะชินนะคะ ก็จะเริ่มชิน สดชื่นไปวันๆ ถึงบ้านเราแล้วค่ะ แล้วก็เข้าบ้าน ก็เข้าบ้านเหมือนเดิมตุ้ยนุ้ย หาดินว่าจะเทตรงนี้ให้เป็นที่เดินสบายๆหน่อยตาน้อย หาดินไม่ได้เลย ได้น้อยนึงก็เอานะคะ ก็มาฝึกเวลาที่อู้เดินเร็วนั่นนี่ ไม่อยากออกไปละมั้งนี่ตาน้อย เดี๋ยวให้น้องชินก่อนนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่น้องกีตาร์ได้จับ แล้วก็ตาน้อยได้ฝึกให้นะคะ ถ้าชินวันไหน เดี๋ยวจะพาให้น้องกีตาร์ได้เดินออก มาเดินเล่น คนเดียวได้นะคะ พูนทรัพย์ ถ้าชินกับเขาแล้วก็คือสามารถจับออกไปนั่นไปนี่ได้ตลอดนะคะ ยังไงฝากกดติดตามให้กำลังใจช่องเราด้วยนะคะ กดแชร์กดไลค์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ช่องน้องพูนทรัพย์ วันนี้ก็สมใจแม่ๆหลายท่านนะคะ นางก็ได้ออกเดินแล้วนะคะ ขอให้น้องกีตาร์จับได้เร็วๆ จับได้ ชินนะคะ ให้เก่งเร็วๆ นางก็จะได้มีควาน ที่ได้เลี้ยงประจำนะคะ เป็นความหวังของแม่ควานเลยค่ะ ที่ว่าอยากให้นาง กับกีตาร์อยู่ด้วยกันนานๆนะคะ จะได้ชินกัน มาถึงบ้านแล้วตุ้ยนุ้ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะ เราก็จะได้พานางออกไปป่าบ้าง ออกไปทุ่งบ้างนะคะ โดยโดยโดย การพาไปของน้องกีตาร์นะคะ ก็ให้กีตาร์เก่งเร็วๆนะคะ ช่วยลุ้นช่วยเชียร์น้องกีตาร์กันด้วยนะคะ ให้กำลังใจกัน เพื่อที่ว่า จะได้มีควาน แน่นอนนะคะถาวร ไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยจับ ตลอดอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ยังพึ่งตาน้อย ให้ตาน้อยช่วยดูช่วย จับกันเรื่อยๆนะคะ อยากฝากนะคะ วันนี้แม่ควานก็มีการไลฟ์ขายอาหารทุกวันตั้งแต่เวลาสี่โมงครึ่งหรือไม่ก็เลทห้าโมงนะคะ ก็ช่วยกันเข้ามาลุ้นเข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาชมกันด้วยนะคะ ฝาก ติดตามให้กำลังใจช่องพูนทรัพย์ด้วยค่ะ ค่ะก่อนตัวนุ้ยค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีนะคะ ให้กำลังใจกันด้วย ร้อนไหมนี่ลูก ร้อนไหมนี่ <laughs> แต่แต่นู่นน่ะไปทางนู้นเป็นไรนู่น นั่นไงทำไปจี้อะ ก็ไม่เป็นไร ตากแดดบ้างตากอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่จะได้แข็งแรงตอนน้อยวันนี้อภัยวันมาด้วยไหมนี่ไล่ขายอาหารนี่
ว่าจะเอามาอยู่
อ๋อนะคะ ยังไงก็ฝากแม่ๆนะคะ ให้กำลังใจช่องน้องพูนทรัพย์ด้วยนะคะ วันนี้ก็เราก็มีอาหารให้แม่ๆได้ร่วมด้วยช่วยกันอุดหนุนนะคะ โดยมีเจ้ารถถังน้องไพวันมาเป็นเพื่อนด้วยนะคะ ช่วยกัน กินอาหารให้นะคะ ยังไงฝากแม่ๆอุดหนุนอาหารให้น้องพูนทรัพย์แล้วก็น้องไพวันกันด้วยนะคะ แล้วมาแล้วมาเจอกันนะคะ เย็นนี้นะคะ ช่วงสี่โมงกว่าๆหรือห้าโมงนะคะ ก็มาเป็นกำลังใจให้แม่ควานแล้วก็ช่องน้องพูนทรัพย์กันด้วยนะคะ วันนี้ก่อนจาก ตา ก่อนจากวันนี้แม่ควานขอฝาก ควานน้อยนะคะ น้องกีตาร์ไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจของแม่ๆกันด้วยนะคะ แล้วก็มีน้องพูนทรัพย์กันด้วยนะคะ กีตาร์สวัสดีครับ ขอให้หนูเก่งเร็วๆนะลูก <laughs> อืมก็จะได้น้องกีตาร์จับให้ตลอดนะจ๊ะ ตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ถ้านางร้อนนางก็จะเดินเข้าป่า เอาหญ้าไปตรงนู้นเลยลูก อยู่แต่บริเวณ โรงช้างนางก็จะไม่ค่อยได้เดินไกลนะคะ เข้าไปเลยไม่ต้องกลัว ต้องอยู่ให้ชินกันก่อน ก่อนจากวันนี้ขอฝากแม่ๆนะคะ ช่วยกันกด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่องน้องพูนทรัพย์กันด้วยนะคะ กดให้กำลังใจควานใหม่กันด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ได้จับน้องพูนทรัพย์อย่าง เต็มตัวนะคะ ลาลาบรรยากาศไปกับน้องกีตาร์นะครับ สวัสดีครับกับน้องกีตาร์แล้วก็น้อง พูนทรัพย์กันด้วยค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ